สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ แล้วนะคะ FC แดดเริ่มออกนะคะ ตรงนี้ก็จะสวยนะคะ เพราะว่ามีต้นนะคะหมากแดงนะคะ เรียงไว้อยู่นะคะ FC ก็ต่อไปก็จะได้มีมุมสวยๆนะคะ เวลาเรามารำนะคะ FC นี่ สวยงามนะคะ เพราะว่าจัดใส่หินเรียบร้อยนะคะ ใส่กระถาง อันนี้เขาเรียกว่าต้นหมากแดงนะคะ ไม่รู้แม่ บอกถูกหรือเปล่านะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมีรำนะคะ จะได้มีนี่ค่ะ สวยมากค่ะ มุมจะมีใบไม้นะคะ ปลิวสวัยเลยนะคะ สวยมาก จัดได้สวยมากเลยนะคะ นี่ตรงนี้ เดี๋ยวจะไปดูแปลงผักนะคะ ที่ สวนของน้องเมย์นะคะ FC นี่ ทุกคนก็ประมาณ2 โมงก็จะลงไลฟ์อันนี้ก็จะเป็นสวนหย่อมนะคะ วันนี้เพื่อนก็คงจะมาจัดต่อนะคะ เมื่อวานก็ลงนะคะ ต้นไม้ใหญ่ ๆ ไปก่อนนะคะ เป็นทรงพุ่ม นี่ ต้นอะไรคล้ายๆใบเตยอะค่ะนะคะ แล้วก็จะมีเป็นทรงกลมทรงอะไรนะคะ เดี๋ยวเราก็ดูกันอีกนะคะ วันนี้อันนี้เป็น กำลังเตรียมทำนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปตรงนู้นนะคะ ไปตรงแปลงผักของน้องเมย์นะคะ ไปกันค่ะ นี่นะคะมา น้องเมย์แล้วมาแอบดูนะคะ เจ้าสี่ตัว โอ้ นี่รู้แล้วนะคะ ว่าใครเป็นพ่อเขาน่ะ อ๋อลาเต้บ่ พระเอกลาเต้หลังอานนั่นแหละ เมื่อคืนนี้มาอยู่นะ
มีหลังอานสองตัว
อ๋อเหรอคะ โอ้น่ารักมากเลยค่ะอ้วนเจ้ามั่มมาแล้ว น่าอุ้มทุกตัว วันนั้นเห็นออกไปข้างนอกกันหมดเลย นี่นะคะ เจ้านะคะ เอออ้วนจังเลย ดูแล้วนะคะทำลายของน้องเมย์แล้ว กัดหญ้ากัดอะไรแล้ว มาแล้ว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  โอ้อ้วนจนควางยานเลยนะคะ FC อ้วนจนควางยานนี่นี่นี่ต้นไม้น้องเมย์นี่จะท่า จะพังหมดแล้วนะเนี่ย
น่าจะพังไม่ค่อยเหลือแล้ว
ไม่เหลือเลย ดีนะคะที่หญ้านี่ติด ของแม่ที่บ้านน่ะตายหมดเลยเพราะว่าน้องหมามันเขี่ยมันซะ
อืม
อือหือจะมั่มเลยแม่เมย์ให้อาหารดีอ้าวมาแล้ว นมยานก็มาอ้าวกินนมซะแล้ว
วิญญาณ
<laughs>
ไปคาบหนูตายมาให้ลูกกิน
โอ้โห ไปหาของมาเลี้ยงลูกอีก อือหือ ขนาด ถ้าเลี้ยงไม่ดีน่ะจะเหลือแต่ซี่โครงน้องเมย์อันนี้คือว่าน้องเมย์ให้อาหารดีมากไปแล้ว <laughs> ไม่มียุบเลยนะคะ แม่ก็นมตัวโต อ้าววิ่งไล่แล้วเหรอนั่น
เดี๋ยวนี้มันแย่งข้าวลูกกิน
อ๋อแย่งแล้วเหรอคะน้องเมย์
แย่งแล้วต้องไล่มันไม่ให้อยู่ตอนที่ลูกจะกินข้าว
<laughs> เอออันนั้นถูกกันดีบ่ออกมาแล้วนะ <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะคะน้องแพรว น้องแพรวมาแล้ว โอ้ขนเขาน่ะเนาะกลมดิกเลย ฟู
เหมือนหมอนเลย
เอาเหมือนหมอน เหมือนหมอนเลยนะคะ นี่นะคะ น้องแพรวคนเก่ง มีความสามารถหลายด้าน อ้าวเขาก็ถูกกันอยู่เนาะ <laughs> เอาไปหาแล้วไปหาแล้วปล่อยละ มีสนามวิ่งเล่นกัน ดุกดิกดุกดิกดุกดิกดีใจดีใจ ดีใจดีใจ เขาว่าตัวอะไรกลมๆมาแล้วล่ะ
กลมล้างหน้าด้วยนะ
ล้างหน้าอีก อาบแดดอาบแดด อาบแดด โอ้น่ารักเลยค่ะแต่ละตัว
เปล่าเบา เบาน้องกลัวเบาแหละ
กระดิกหางนะคะ FC น่ารักมาก ก็กลัวแต่อยากจะไปถามไปดมดู
ไม่เป็นไรตัวผู้หมดเลยสองตัว
อ๋อตัวผู้หมด
แต่ว่านั้นน่ะตัวเมีย
โอ้พ่อบอกว่าจะถามน้องเมย์อยู่หัวฉีดนี่ ซื้อร้านไหนคะนี่
ซื้อซีรีธรรมค่ะแม่
โอ้ซีรีธรรมเนาะ
ใช้ดีอยู่นะมันเป็นฝอย
นั่นแหละพ่อจะบีบเอา
บางทีมันไปได้ไกลอยู่
นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะไปดูแม่ดารถผักก่อนนะคะไปดูแตงกวาก็เป็นแล้วใช่ไหมนั่น
ใช่ เด็ดไปกินได้เลยนะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะแม่ดาก็โอ้โหเพิ่นได้สายน้ำพุ่งบ่ได้บีบแล้วบ่ได้เจ็บมือเนาะแม่ดาเอ้ย โอ้ยพ่อเปาแล้วไปถามซื้ออยู่ไรเมื่อกี้นี่
นั่นละคอยก็อยากไปอยู่คอยอยากไปหาซื้อ
หมดแรงจังไปเนาะ
มาหาซื้อไปไว้หดหญ้าน่ะนะมันจังบ่เมื่อย
ก็นั่นแหละอยากจะไปซื้อโอ้เป็นแบบนี้เนาะ
เห็นบ่
เอามาเบิ่งแน่เอามาเบิ่งมึงรู้
ป้าว่าซื้อๆก็หดเอง
โอ้คักแท้เนาะบัดนี้
คักแท้หุ่นหดเอง
พ่อก็ไปหาซื้ออันนี้ละเมื่อเช้านี่ละมันเพิ่นยังไม่ได้เปิดร้าน ต้องบอกว่าร้านสิริธรรมเดี๋ยวจะไปซื้อเมื่อแรงนี้น่ะ
คอยอยาก
โอ้ น้องเมย์บอกอยู่แล้วนี่บอกว่าให้เก็บแตงไปกินได้
เก็บเลยแม่ใหญ่
มันก็สิเก็บหมากหนึ่งสักก้อนนี่ล่ะ
อุ้ยมันหลายหมากอยู่เก็บไปกินกับปนกับแจว
บอกเอาไปกินด้วยกันถ้างั้นน่ะ
นั่นแหละ
มีไหมล่ะอันแนวใส่เฮ้าน่ะแม่ดาเอาใส่โบไปได้อยู่บ่
ใส่บัว
ข้างห้างบ่มีถุงเฮ้ย
บ่มีถุงบ่มีอันนั้น
ใส่โบนี่ล่ะ นี่ FC นี่นะคะ อุปกรณ์ใส่ด้วย
ดีกินเลยนะ
พอดีเลยจำน้ำพริกเนาะ อันนี้เลยเหรอเนาะนี่
ค่ะ
อ่อนดี FC
ถ้ามันใหญ่มันจะไม่อร่อย
มันสีบ่แซ่บนี่แล้วมาเก็บแตงนะคะ FC น้องเมย์บอกว่าเก็บไปนะคะ ก็จะกินด้วยกันนี่แหละ
แห้งเก็บมันแห้
ยิ่งขึ้นอีกลูกก็จะโตนะคะ ลูกที่ขึ้นใหม่
เล็กมันก็จะโต
นี่เราก็จะเอานะคะ FC นี่ โอ้ย นะคะ นี่แตงจะได้เยอะ เอาไปจ้ำน้ำพริก โอ้ ได้ผลเลยนะคะ แม่ดา สวนของน้องเมย์นะคะ เราก็จะเอาอยู่นี่แหละหาเอาแต่หมากใหญ่ๆมัน นะคะ เดี๋ยวก็ให้แม่ดาเอาน้ำฉีดเข้าในนี้ แล้วเราก็จะล้างโอ้ FC นะคะ นี่ พอดีพอดีทานเลยนะคะ นี่ จ้ำน้ำพริกล้างไม่ต้องปอกเปลือกนะคะ นี่
โอ้กำลัง
ไม่คือแห้งแต่เจ้าเอามาใส่ข่อยนะ
นี่งามแท้นี่นี่
เออกระเด็ดแล้วเนาะ
เออเด็ดเลยนี่กำลังพอดีกินนี่
นี่นะคะ FC
ดอกมาท่านลนแบบนี้แหละพอดีแซ่บ้
โอ ยค่ะนี่โอ้
เนาะ
สวยมากสดๆเลยนะคะร้อนสดๆจากสวนน้องมีนะคะ
กรอบ
แต่คนดูแลแม่ดานะคะ
ค่ะ
เอ้ย ได้หลายแล้วได้ค่ะนี่ได้เอาน้ำล้างแล้วก็เอาไปเลย
เออล้างแล้วก็กินได้เลย
มาเจ้าสิกินบ่กินโซบ่แม่ดา อันนี้เจ้าสิกินโซ่บ่
ให้เจ้าและกินโซ่แม่ข่อยบ่มีแขว
<laughs> เอ้ยสั่งมาคือกันเถอะเนาะ
ข่อยบ่มีแขวเจ้าต้องยำโซ่เด้อ
เดี๋ยวต้องเอาไปให้ลุงคุณแล้วเคี้ยวโชว์
เออ
ต้องให้น้องเมย์แต่ว่าน้องเมย์ไม่ได้เข้ามา
จะได้กรอบๆเนาะ
<laughs> จะได้กรอบๆสวยมากเลยค่ะ โอ้ยค่ะมะเขือตลาดแพงนะคะแม่ดามะเขือ
บอก
โลละ50เพิ่งเจอเมื่อเช้านี่
มะเขือ
ใช่
นั่นเด้นั่นของเรานั่น
เออไม่เป็นไรเพราะว่าซื้อมาแล้ว อันนี้ก็เอาไว้กินวันใหม่
จ้ากำลังสิออก กำลังจะปลูกเพิ่มอยู่ ต่อไปเราก็ไม่ต้องง้อตลาดแล้วเนาะแม่ออมนะ
จ้า แล้วก็ใช้ของเรานี่แหละ
ตลาดของเรายกมาไว้อยู่ที่
ตลาดผักก็อยู่กับแม่ดาอยู่สวนครัวน้องเมย์แล้วนี่เด้
ยกมาไว้สวนน้องเมย์หมดแล้วตลาด
เอ อเนี่ยค่ะ FC นะคะ
สดตลอดนะคะใหม่ทุกวันนะคะ
ได้แล้วค่ะ
ไม่มีของเหลือตกค้างปลอดสารเคมี
ใช่ค่ะเก็บได้ทุกวัน เดี๋ยวแม่ดาก็ทำใหม่เรื่อยๆ
ค่ะทำใหม่ลงแปลงแล้วสองแปลง
ลงแปลงอีกแล้วนะคะ
แล้วก็อีกสามแปลงสี่ห้าแปลงอุ้ยเยอะค่ะเยอะ
นี่นะคะ FC มีความสุขนะคะ กินผักสดๆนะคะ ถั่วก็กำลังขึ้นนะคะ นี่ลามเครือแล้วนะคะ ฝั่งนู้นก็สีขาวนะคะ
มะละกอก็ FC ก็ส่งมาให้อย่างดีนะป้าอ๊อฟ
นี่นะ โอ้
ต้นมะละกอน่ะ FC ส่งมาให้อย่างดีเลยเดี๋ยวจะเอา
ต่อไปก็อันนี้ก็เลื้อยขึ้นเนาะนี่
เดี๋ยวจะเอาไปปลูก
ซุ้มไม้เลื้อยนี่
เดี๋ยวอีกหน่อยนะ
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
แม่ออฟ